ในคลิปนี้แก้วจะพาคุณผู้ชมมารับชมการป้องกันบ้านเมืองกลางคืนนะครับแก้วได้ออกแบบบ้านแจกในเว็บแก้วกล้า .com นะครับแล้วก็เลยจะเอามาแบ่งปันกันนะครับเผื่อท่านใดกำลังหาลิงก์จัดบ้านอยู่นะครับเดี๋ยวแก้วแจกไว้ในคำอธิบายนะครับเข้าไปกดใช้กันได้นะครับมีหลากหลายแบบเลยนะครับที่แก้วออกแบบมาเองนะครับตั้งแต่บ้าน3จนถึงบ้าน10เมืองคืนเลยนะครับก็ลองใช้ดูเนาะแก้วก็พัฒนาฝีมืออยู่นะครับเพื่อที่จะออกแบบให้เจ๋งๆเลยนะครับวันนี้แก้วออกแบบทรงนี้นะครับแล้วแก้วรู้สึกว่า มันน่าสนใจนะครับก็เลยอยากจะเอามาให้ชมกันนะครับเรามาดูกันนะครับว่าผังนี้เป็นผังยังไงเนาะแก้วออกแบบหลายผังเลยนะครับก็ มีผังที่แก้วแจกหมดแล้วแหละไว้ในเว็บแก้วกล้า .com นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค เราเข้าโหมด มุมมองสอดแนมก่อนนะครับแล้วก็ เอามุมมองสอดแนมไม่ต้องเนาะแล้วก็ใช้โหมดภาพถ่ายนะครับโอเค นี่คือผังบ้านที่แก้วออกแบบนะครับโดยแก้วรู้สึกว่าออกแบบเป็นทรงเพชรนะครับทรงแบบนี้เนี่ย ไดมอนด์นะครับค่อนข้างที่จะกันได้ดีเลยนะครับเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเรามีกล่อง เป็น section นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งใหญ่ๆเลยนะครับอยู่ด้านล่างมีบ้านอยู่ด้านล่างนะครับแน่นอนว่าแก้วไม่ได้ต้องการที่จะการ2ดาวนะครับแก้วต้องการที่จะการ3ดาวนะครับคือเสีย2ดาวง่ายนะครับแต่3ดาวไม่หมูนะจ๊ะก็เราจะมีด้านล่างนะครับโดยบ้านอยู่ด้านล่างตรงนี้เลย แล้วก็จุดบอดของผังนี้เนี่ยที่แก้วจัดนะครับคือตรงนี้คือแก้วเอาระเบิดอากาศไว้ตรงนี้นะครับแต่ว่าเขาสามารถที่จะใช้เรือดรอปนะครับเข้าไปหาระเบิดอากาศได้เลยนะครับแต่ว่า เข้าไปนะครับมันก็จะเจอระเบิดปิ้งย่างนะครับทำการโจมตีได้แก้วก็เลยคิดว่าน่าจะไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่เนาะและแก้วก็เลือกที่จะใช้พัมธนูครับไว้ซ้ายขวานะครับเพื่อที่จะ ป้องกันทางฝั่งของรถเข็นปืนใหญ่นั่นเอง แล้วก็ด้านบนครับตรงนี้แก้วจะใช้เครื่องยิงลาวานะครับเพื่อที่จะป้องกันนะครับแล้วก็แก้วไม่รู้ว่าจะเอาไว้ด่านไหนนะครับด่าน1ด่าน2ซึ่งแก้วก็เลยไว้ด่าน1เนาะและด้านขวานะครับเป็นปืนใหญ่ยักษ์นั่นเองแน่นอนนะครับว่ามันจะโจมตีรถเข็นปืนใหญ่ได้ดีนะครับแต่แก้วไม่ค่อยได้เล่นมือคืนนะแก้วก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เขาฮิตสูตรอะไรกันนะ ก็ไม่ค่อยมีใครใช้รถเข็นปืนใหญ่แล้วมั้งและแก้วอยู่ถ้วยไม่สูงด้วยนะครับก็เลยอาจ จะไม่ยากนิดนึง ตรงกลางนะครับเรามีปิ้งย่างนะครับแล้วก็พอกำแพงชั้นบนนะครับแก้วได้ตั้ง เทล่าหมาปลายนะครับไว้ตรงกลางเพื่อที่จะคอยคุมเลยนะครับแล้วก็มีอาวุธรอบข้างนะครับที่จะอยู่รอบข้างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่คู่ด้านขวาด้านซ้ายนะครับที่สามารถที่จะโจมตีใส่เปก้าหรือว่าหุ่นยนต์ได้ดีเลยนะครับและด้านบนนะครับก็มีคัชเชอร์ที่เราเอาไว้ในกำแพงนะครับเพื่อที่จะให้เปก้าที่มานะครับสามารถที่จะเด้งไปหาคัชเชอร์ได้นั่นเองตอนแรกนะครับแก้วไม่ได้ใช้เทสลาไว้ด้านในนะครับตอนแรกแก้วเอาเทสลาออกไปนะครับแล้วเอาเทสลามาไว้ด้านในนะครับที่ เทสลานะครับเทสลามาปลายนั่นเองทำให้เวลาที่เขาใช้ คอปเตอร์นะครับมันค่อนข้างคุ้มเลยนะครับแก้วก็เลยเลือกที่จะ เอาทางฝั่งของ นะครับ เทล่ามาไว้ด้านในนะครับเพื่อที่จะป้องกันทางฝั่งของฐานสายอากาศนะครับก็จะช่วยได้นิดนึงแล้วมาดูส่วนกับดักกันดีกว่านะครับกับดักนะครับเริ่มจากทุ่นระเบิดลูกเล็กก่อนนะครับระเบิดลูกเล็กเนี่ยแก้วตั้งเป็นอากาศนะครับเพื่อที่จะป้องกันค้างคาวจากแม่มดราตรีนะครับแก้วไม่แน่ใจว่ามีใครใช้ไหมนะครับแต่เท่าที่แก้วทราบมา แม่มดราตรีได้รับการ buff นะครับก็อาจจะมีคนใช้มากขึ้นนั่นเองแล้วก็แก้วได้ใช้การวางอาวุธนะครับห่างกัน1ช่องนะครับเพื่อที่จะป้องกันเรือ drop นะครับก็จะเป็นบอลลูนนะครับมาปล่อยระเบิดใส่ใช้ท่าไม่ตายนะครับเราจะได้ไม่โดนอาวุธด้านข้างนั่นเองอันนี้คือสิ่งที่แก้วออกแบบนะครับแก้วก็กำลังเรียนรู้อยู่นะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับถึงจะออกแบบได้ดีที่สุดเลยนะครับแล้วก็ระเบิดนะครับก็ดักทางฝั่งของแม่มดราตรีนะครับด้านในดักเปก้ากับหุ่นยนต์นั่นเอง นี่คือด่านหนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้เลยค่อนข้างที่จะภูมิใจนำเสนอเลยนะครับแก้วเห็นแล้วมันสวยด้วยนะทรงมันสวยนะครับแล้วก็น่าจะพอกันได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูการป้องกันบ้านกันมาด่านที่2ครับแก้วออกแบบเป็นเพื่อให้คงคอนเซ็ปต์นะครับแก้วก็ยังออกแบบเป็นทรงเพชรเหมือนเดิมครับทรง diamond นะครับโดยแก้วเลือกที่จะเอา ทางฝั่งของเครื่องยิงลาวานะครับไว้ด่านหนึ่งแล้วก็เอาคันศรเอ็นครับมาไว้ด่าน2เพื่อผู้ชมนะครับสามารถที่จะปรับได้นะครับชมจะตั้งเป็นพื้นดินก็ได้หรือว่าจะเสริมทับอากาศก็ได้เลยนะครับแต่แก้วมองว่าใช้พื้นดินค่อนข้างดีกว่านะครับเพราะว่าพื้นดินเรามีอาวุธที่ไม่มากนะครับเรามีปืนใหญ่คู่นะครับส่วนปืนคกเนี่ยถึงว่ามันจะโจมตีได้ดีนะครับแต่ว่าถ้าเจอทหารมาตัวใหญ่ๆก็อาจจะกันไม่ค่อยดีนั่นเองแก้วก็เลยเลือกที่จะปรับเป็นพื้นดินนั่นเองนะครับแล้วก็ด่านนี้นะครับแก้วเน้นที่จะกันสายอากาศนะครับถามว่าดูจากอะไรนะครับก็คือแก้วเอาประทัดนะครับไว้ด้านในนะครับเพื่อที่จะป้องกันทางฝั่งของเรือ drop นะครับเพราะว่าเรือ drop เนี่ยมันจะเข้ามานะครับมันจะเข้าไปหาอาวุธก่อนใช่ไหมมันก็ไปที่ป้อม ปืนใหญ่ก่อนนะครับไปที่ปืนคกก่อนครับหรือว่าด้านล่างครับไปที่ปืนใหญ่แล้วก็ปืนใหญ่คู่ก่อนนะครับทำให้ทางฝั่งของประทัดเนี่ยมีเวลาที่จะโจมตีทางฝั่งของ เรือ drop นั่นเอง แล้วก็แค่มีเทล่าหนึ่งป้อมนะครับที่เหลืออยู่นะครับไม่รู้จะวางตรงไหน ก็อาจจะวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะช่วยป้องกันแต่แก้ววางไว้ตรงนี้เนาะและแก้วก็ใช้กับดักผลักดันนะครับวางเพื่อผลักฐานออกมานะครับเผื่อว่าเราจะแจ็คพอตนะครับเขาใช้เปก้าหรือว่าตัวเล็กนะครับเข้าไปก็อาจจะโดนผลักไปด้านนอกได้นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า replay จะกันได้ไหมก็เกินมาซะยาวเลยนะครับเป็นผังที่แก้วภูมิใจแก้วจะไม่ได้ตีให้ชมกันนะครับแต่แก้วจะให้ดูที่เขามาตีนะครับสุดๆเลย ว่าเขาตีเข้าหรือไม่นะครับแก้วบอกก่อนนะครับว่าแก้วไม่ได้ดันถ้วยนะครับแก้วมีถ้วยอยู่ที่ 5,017 ถ้วยนะครับก็ เขาน่าจะไปกันเกือบ 6,000 กันแล้วมั้งซีซั่นนี้แก้วก็ไม่ได้ดันถ้วยนะครับแต่ว่า maintain ให้อยู่ที่ 5,000 ถ้วยนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันครับแก้วคิดว่าแก้วจะใช้เปก้าก่อนนะ แก้วใช้หุ่นยนต์ ระเบิดแล้วก็เปก้านะครับหมดเลย แบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็ไปที่ฐานกันนะครับโดยเราจะเข้าไปนะครับแก้วไม่ได้สนถ้วยนะครับฉะนั้นแก้วต้องการที่จะดูการป้องกันอย่างเดียวนะครับแก้วก็จะเอา2ดาวแล้วกันแก้วใช้เปก้าลงไปนะครับปล่อยระเบิดโอเค เราออกไปเลยนะครับแล้วก็ เราเข้าไปที่ Clash of Clans ใหม่นะครับเพื่อที่จะไปดู replay ครับแบบนี้ก็สามารถที่เป็นวิธีฟาร์มทรัพยากรได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค เรามาดูกันนะครับว่าซิกโกแฮนพีโอ้มันไม่ทันแล้วนะครับเขาตีไปแล้วฉะนั้นเดี๋ยวเรารอให้เขาตีเสร็จก่อนนะครับเพื่อที่จะดู replay เนาะ โอเค ระหว่างที่รอนะครับเดี๋ยวแก้วตัดไปที่เขาตีเสร็จเลย โอเคมาดู replay กันนะครับสรุปว่าไม่ได้ดู replay สดนะครับเขาใช้หุ่นยนต์แล้วก็มังกรน้อยนะครับใช้มังกรน้อยรอบฐานเลยนะครับที่แก้วรู้คือมังกรน้อยโดน nerf นะพอเข้าไปนะครับมังกรน้อยสามารถที่จะพ่นไฟไปได้นะครับแล้วก็จะโจมตีไปด้านใน ดูเหมือนว่าด้านซ้ายนะครับมังกรน้อยจะเข้าไประเบิดอากาศก็ทำงานอย่างหนักเลยนะครับแล้วก็หุ่นยนต์จะเข้าไปนะครับแต่ว่าระเบิดอากาศนะครับพังลงไปนั่นเองและหุ่นยนต์เข้าไปนะครับ ทางฝั่งของ มังกรน้อยก็จะโจมตีได้นะครับเกือบจะกันได้เหมือนกันนะก็ด่านแรกแก้วกันไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด่านที่2กันว่าเขาโจมตีได้เพิ่มอีกกี่ดาว ก็จะไปด่านที่2ครับโดยเขาเลือกที่จะใช้มังกรน้อยเหมือนเดิมนะครับมาดูกันว่าเขาจะเข้าด้านบนก็ปล่อยหุ่นยนต์ลงไปนะครับและใช้มังกรน้อยนะครับลงไปหน้ากระดานเพื่อที่จะเข้าไปนะครับแต่ว่าป้อมประทัดนะครับ3ป้อมเลยครับที่โจมตีไปที่มังกรน้อยนั่นเองก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็หุ่นยนต์โจมตีกำแพงนะครับใช้เวลานานพอสมควรเลยเพราะกำแพงครับเป็นกำแพงเลเวล10นะครับเลเวลตันนั่นเองพอเข้าไปนะครับดูเหมือนว่ามังกรน้อยจะตายลงไปนั่นเองเพราะว่าก็มีป้อมเทล่าโผล่ขึ้นมานะครับเขาได้บ้านนะได้ไป4ดาวนะครับ1ดาวเงินนะก็จะได้ไป1ดาวเงินนะครับแล้วก็ได้ไป 138% นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับ มาชมมาที่2กันต่อนะครับเขาใช้แม่มดลาตีแล้วก็ระเบิดนะครับมาถึงใช้ระเบิดไปก่อนนะครับปล่อยหุ่นยนต์ลงไปแล้วก็ปล่อยแม่มดลาตีลงไปนะครับแบบนี้อาจจะไม่ดีนะเพราะว่าขึ้นยิงลาวาจะยิงลาวามานะครับแล้วก็โดนแม่มดลาตีหลายตัวเลยนะครับเป็นกลุ่มเลยและแม่มดลาตีสามารถที่จะเข้าไปด้านในนะครับก็จะถูกลาวานะครับทำการแผดเผานานนั่นเองเขาเข้าไปนะครับใช้ท่าไม้ตายนะครับเสกค้างคาวมาเพิ่มนะครับบ้าคลั่งแล้วก็เข้าไปนะครับอย่างที่แก้วบอกไปว่าแก้วได้ตั้งป้อม ระเบิดทุ่นระเบิดนะครับเป็นอากาศนะครับทำให้ค้างคาวนะครับหายไปในพริบตาเลย แล้วก็เข้าไปนะครับเหลือแม่มดไม่มากนะครับรวมถึงเลือดมีน้อยด้วยนั่นเอง พอเข้าไปนะครับเหลือเป็นค้างคาว ปัญหาของเราคือด้านบนเนี่ยเราจะไม่ได้มีตัวที่อาวุธที่โจมตีแบบกระจายนะครับก็จะเป็น single target หมดเลยนะครับก็จะใช้เวลาในการโจมตีค้างคาวสักครู่หนึ่งเนาะเพราะว่าต้องรอให้ป้อมธนูนะครับแล้วก็ป้อม เทล่านะครับทำการโจมตี เขาจบไปที่ 2 ดาว 58% นะครับเป็นอะไรที่โอ้แก้วกันได้นะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลย มาชมมาที่สั่งมาต่อนะครับ เราเจอคนใช้ หุ่นยนต์แล้วก็มังกรน้อยนะครับ เขาเริ่มต้นใช้มังกรน้อยลงไปด้านล่างนะครับ แล้วไปด้านบนนะครับ แล้วก็ปล่อยหุ่นยนต์ครับลงไปด้านบน เพื่อที่จะเข้าไปนะครับ แต่ว่ากำแพงเป็นกำแพงปีนหมดเลยนะครับทำให้หุ่นยนต์จะต้องพังกำแพงนั่นเอง แล้วก็ทางฝั่งของมังกรน้อยนะครับเข้าไปนะครับ ก็ถูกอาวุธอย่างเช่น ระเบิดอากาศนะครับโจมตีอย่างหนักเลยปิ้งย่างครับแผดเผาเข้าไป เขาสามารถที่จะพ่นไฟไปได้นะครับ แต่ว่าเขายังไม่จบนะครับ เขาเหลือมังกรน้อย 2 ตัวนะครับที่จะเข้าไป แล้วป้อมเทล่ามันปลายนะครับ ไม่แน่ใจว่ากันได้ไหมเขาพ่นไฟไป 2 ทีนะครับเทล่ามันปลายของแก้ว หายไปไหนไม่รู้เลยครับ แล้วก็เขาสามารถที่จะผ่านด่านแรกไปได้ นี่คือการโจมตีของเขานะครับ ก็ถือว่าตีได้ดีเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะยังมีกับดักอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นระเบิดลูกเล็กนั่นเองทำให้มันก็ลดเลือดไม่มากนะครับ ก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะผ่านด่านแรกไปได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด่านที่ 2 กันนะครับ ว่าเขาจะเก็บได้เพิ่มกี่ดาว มังกรน้อยโจมตีเข้าไปนะครับ ก็สามารถที่จะโจมตีหอนาฬิกาได้นะครับ แล้วก็จะไปด่านที่ 2 นั่นเอง ทางฝั่งด่านที่2ครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงด่านที่2ครับเขาใช้รถเข็นปืนใหญ่1คันครับลงไปด้านบน เพื่อที่จะโจมตีกับป้อมประทัดนั่นเอง และเขาใช้มังกรน้อยนะครับโจมตีฐานแคนนะครับก็จะเป็นคนเถื่อนและธนูนะครับมังกรน้อยสามารถที่จะโจมตีได้นะครับ แต่พอมังกรน้อยลงไปด้านล่างนะครับเจออาวุธ 3 อาวุธโจมตีนะครับไม่ว่าจะเป็นประทัดบนซ้ายขวานะครับโจมตีเข้าไปแป๊บเดียวนะครับมังกรน้อยตายลงไป และเขาก็มีรถเข็นปืนใหญ่นะครับที่ปรับเป็นมอต้านะครับแต่ในไม่ช้านะครับจะต้องขึ้นที่แล้วนะครับเพราะว่าป้อมพูจะต้องพังลงไปนั่นเองโอเคไม่เจอเป้าหมายนะครับก็จะขยับเนาะแต่พอมาด้านขวานะครับป้อมมอต้าของเราทำงานนั่นเองทำให้เขาเสียรถเข็นปืนใหญ่ไปนะครับแล้วก็จะเข้ายังไง เขาเลือกที่จะใช้มังกรน้อยนะครับลงไปด้านซ้าย แล้วก็จะโจมตีนะครับแล้วก็จะลงไปด้านล่างครับโดยมังกรน้อยนะครับจะเป่าเข้าไป แล้วก็จะเข้าไปนะครับเขาน่าจะไม่เหลือ Battle Machine แล้วเนาะแล้วก็เข้าไปนะครับสรุปว่าเขาไม่สามารถที่จะเก็บดาวเพิ่มในด่านที่ 2 ได้นะครับก็เลยจบไปที่0ดาวเงิน3ดาวทองแดงใช่ไหม3ดาวทองแดงนั่นเองก็ได้ไป 126% นั่นเอง มาชมตาที่4ต่อนะครับโดยเราเจอคนใช้เปก้านะครับนี่คือสูตรที่แก้วต้องการที่จะป้องกันนะครับก็คือเป้าหมายหลักที่เราออกแบบมาเลยนะครับเป็นการกันเปก้าเรือดอกแมมโมราตีนะครับเขาใช้เปก้านะครับลงไปด้านขวาเพื่อที่จะเข้าไปที่ โซนใหญ่ก่อนครับแล้วก็จะขึ้นไปด้านบนทีหลังนั่นเองมีการใช้เครื่องร่อนหมูป่านะครับเพื่อที่จะสตันอาวุธครับเข้าไปด้านบนครับปืนใหญ่คู่ทำงานอย่างหนักเลยนะครับแต่ว่าเขาสามารถที่จะสตันไปได้นะครับแล้วก็หุ่นยนต์จะขึ้นไปนะครับโจมตีกับปิ้งย่างได้อย่างสบายใจเลยเปก้าเทออกมาด้านล่างนะครับเพื่อที่ไปด้านซ้ายเพราะกำแพงยังไม่เปิดเนาะแล้วก็หุ่นยนต์ไปด้านบนนะครับหุ่นยนต์เข้าไปนะครับก็ตายลงไปนะครับเพราะมีระเบิดยักษ์2ลูกเลยนะครับรวมถึงมีป้อมเทสลานะครับจากนั้นครับดูตรงนี้ให้ดีถ้าฝั่งของเปก้านะครับจะถูกผลักไปนะครับแล้วก็เข้าไปในคัชเชอร์นะครับเข้าไปก็เข้าไปตายนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นโซนตายเลยนะครับเพราะว่าด้านบนมีทั้งป้อมธนูแล้วก็ป้อมเทสลานะครับอยู่ด้านบนแถบตอนท้ายนะครับยังมีเทสลามหาปลายอยู่ด้านล่างนั่นเองทำให้เปก้านะครับไม่รอดไม่สามารถที่จะออกไปได้นะครับก็เลยจบไปที่2ดาวนั่นเอง มาชมไม้สุดท้ายดีกว่านะครับเราเจอผู้เล่นทำการใช้รถเข็นปืนใหญ่นะครับแล้วก็ธนูกับทางฝั่งของมังกรน้อยนะครับเขาใช้รถเข็นปืนใหญ่ไปด้านบนนะครับแก้วมองออกแล้วนะครับว่าเขาจะเข้ายังไงเขาจะโจมตีป้อมธนูนะครับให้พังลงไปและใช้ รถเข็นปืนใหญ่นะครับโจมตีเทล่ามาปลายนะครับที่อยู่ด้านในให้พังลงไปนั่นเองพอด้านบนนะครับสิ่งที่โจมตีรถเข็นปืนใหญ่ได้นะครับมีเพียงแค่ ป้อมธนูนั่นเองมาดูกันว่าเขาจะทำสำเร็จไหมนะครับเขาเข้าไปแล้วก็จะลงไปนะครับดูเหมือนว่า เทล่าของแก้วนะครับจะโผล่ขึ้นมา แล้วก็เขาตั้งทันนะครับก็เลยทำให้รถเข็นนะครับสามารถที่จะโจมตีไปได้แก้ซุ่มออกนะครับเผื่อว่าเขาใช้มังกรน้อยลงไปรถเข็นปืนใหญ่อยู่ด้านบนนะครับเขาใช้มังกรน้อยไปด้านล่างนะครับแล้วก็จะเข้าไปตำแหน่งนี้นะครับเขาเลือกที่จะทำการพ่นไฟไปนะครับก็โดนทั้งอาวุธด้านบนอาวุธด้านล่างด้วยนะครับแต่ว่าระเบิดอากาศนะครับอันนี้เนี่ยมันทำการค่อนข้างหนักเลยนะครับทำให้เขาไปต่อไม่ได้นะครับแล้วก็เขาเลือกที่จะเข้าด้านบนนะครับเพื่อที่จะโจมตีกับ เทล่ามปลายนั่นเองแล้วก็มังกรน้อยเข้ามานะครับก็ถูกปิ้งย่างโจมตีส่วนด้านบนครับรถเข็นปืนใหญ่นะครับสามารถที่จะโจมตีไปได้นะครับเขาเลือกที่จะใช้หุ่นยนต์ลงมาด้านล่างนะครับเพื่อที่จะเข้าไป แล้วก็ใช้มังกรน้อยนะครับเข้าไปด้านบนก็สามารถที่จะโจมตีกับ เทล่ามปลายได้นะครับแล้วก็ รถเข็นปืนใหญ่สามารถโจมตีได้นะครับแต่ว่าเวลานะครับเหลือเพียงแค่30วินะครับมาดูกันว่าเขาจะทันเวลาไหมหุ่นยนต์จะเข้าไปนะครับแล้วก็รถเข็นปืนใหญ่นะครับอยู่ด้านบน ก็จะเป็นผู้เล่นที่เป็นสายใจเย็นนะครับใจเย็นมากๆเลยนะครับเย็นเฉียบนะโอเคมังกรน้อยไปด้านขวานะครับเพื่อที่จะเข้าไปที่ป้อมธนูนั่นเองถ้าพ่นไฟไปนะครับแก้วเดาว่าน่าจะไม่ถึงปิ้งย่างนะเขาเข้าไปนะครับเหลือเวลา6วินะครับเขาจะเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็หุ่นยนต์เข้าไปนะครับเขาพ่นไฟไปแล้วนะครับทำให้ เวลาไม่ทันนะครับแล้วก็เวลาหมดก่อนครับจบไปที่2ดาว 93% นะครับและนี่ก็เป็นการกันบ้านของแก้วนะครับแก้วก็จะไม่ชมกันนะครับว่าแก้วมีลิงก์จัดบ้านที่ออกแบบเองครับไม่ได้บอกว่ามันดีที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเอาไปให้ ผู้เล่นมือโปรนะครับถ้วย 5,700 5,800 นะครับเขาเล่นกันแก้วก็อาจจะกันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันน่าจะมีจุดบกพร่องหลายอย่างเนาะยังไงท่านผู้ชมเอาไปใช้นะครับถ้าอยู่ถ้วยไม่สูงมาก 5,000 ถ้วยนะครับหรือว่าต่ำกว่า 5,000 ถ้วยก็น่าจะพอช่วยกันได้นั่นเองพอแก้วก็ตีให้ชมกันแล้วนะครับว่า5ตาเนี่ยเราป้องกันได้นะครับยังไม่มีใครตีได้6ดาวเลยนะครับแต่แก้วไม่แน่ใจนะว่าถ้าขึ้นถ้วยสูงๆครับสัก 5,700 5,800 เราจะกันได้ไหมยังไงใครที่ดันถ้วยนะครับเอาไปใช้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับส่วนใครที่จะเอาไปปรับปรุงครับไปปรับแต่งกับดักครับหรือว่าจะขยับอาวุธก็สามารถที่จะทำได้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็ถ้ามันใช้ดีก็สามารถที่จะกลับมาแชร์ลิงก์ให้เพื่อนๆได้ใช้กันเนาะแก้วก็ชื่นชอบนะครับการออกแบบบ้านคือแก้วออกแบบบ้านในเมืองคืนค่อนข้างได้ง่ายกว่าเมืองกลางวันนะครับเพราะว่าเมืองกลางคืนเนี่ยมันจะมีอาวุธที่ไม่มากครับแล้วก็มีสิ่งก่อสร้างรวมถึงกำแพงไม่มากนั่นเองแล้วก็หลักการออกแบบนะครับมันก็อาจจะไม่ยากเกินไปนะครับถ้าเป็นกลางวันเนี่ยแก้วออกแบบได้แค่บ้าน5บ้าน6ก็ไม่ไหวแล้วนะครับเจอบ้าน15นะครับไม่รู้จะออกแบบยังไงเลยโอเคและนี่ก็เป็นการกันบ้านนะครับเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จากบ้านไว้ให้ในคำอธิบายนะครับสามารถที่จะกดที่ลิงก์เพื่อไปใช้ได้เลยนะครับถ้าใช้ดีใช้ต่อใช้ไม่ดีก็เปลี่ยนวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ